Yo what's up YouTube กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Crusader วันนี้เราจะมาโชว์คลาสหรือรีวิวตัวซิดคาเกโนที่เป็น buff Crusader กันอยู่ครับ โอ้โห สุดยอดตัว meta ซิด buff ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นตัวที่ damage แรงและแบบค่อนข้างโกงเลยอะซิดอะคือซิดเนี่ยถึงจะไม่มี ศูนย์จุดหนึ่งอะเนาะ ถึงซิดจะไม่มี ศูนย์จุดหนึ่ง ซิดตัวมันเองก็เก่งอยู่แล้ว และยิ่งมี ศูนย์จุดหนึ่ง อีกโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน passive ของซิดกันก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะ passive passive ของ Shadow Shadow จะบวก สิบ คิ แอนแล้วก็ stun ศัตรู ซิดมี stun ศัตรูด้วยนะ และ passive ที่ สอง ของซิดมีโอกาส ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เพื่อจะติด skill Activate หรือ skill Ultimate Power ก็คือการโจมตีต่อไปจะ damage บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห ซึ่ง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วย อันนี้ก็แรงครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้มากนะครับผมที่ให้ ไอ ดี เรามารีวิวนะ อ่ะ มาแล้วนะครับผมตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มเป็น ขอฟาร์มเป็นเงินก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิด skill ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิด skill ด้วยนะครับผมว่า damage จะแรงแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวเราวางไปก่อนเลย เดี๋ยวเราวางไปก่อนครับผม ดู skill ของซิคาเกโนและดู damage ของซิคาเกโนกันดีกว่าว่าตอนนี้ซิด damage เท่าไหร่หรือยังไงนะครับผม อ่ะ ตอนนี้คือ ห้าพันเลยนะ โอ้โห อันนี้คือเป็น S เป็น S บวก เอ้ย เป็น S เฉยๆ อันนี้คือเป็น damage S เนาะ อ่า damage ก็จะ ห้าพัน ส่วนระยะการโจมตีก็ สี่จุดห้า วงอยู่ที่ สิบเจ็ด อ่ะเราเราอัพขั้นต่อไปก็ damage เพิ่มลดเวลาการโจมตี แล้วก็เพิ่มระยะ อ่ะ skill ต่อไป อ่ะ อัพขั้นต่อไปจะเปลี่ยน skill ใหม่เป็น Shadow Barrage โอ้โห ซึ่ง damage จาก แปดพัน ก็จะกลายเป็น หมื่นห้าพัน เลยนะ แต่ว่าก็แลกกับการที่ตีช้าลงสี่เป็นสี่เป็นสี่วิ เป็น สี่จุดเก้า วิ แล้วก็ระยะไกลขึ้นเป็น สิบแปดจุดเจ็ด อ่ะ เราอัพไปเลย ซึ่ง skill นี้ โอ้โห skill สวยมาก อันนี้เป็น โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดเป็นร่าง Ultimate Power Damage สี่หมื่น เลยนะ นี่เราอัพแค่สองขั้นนะครับเนี่ย อ่ะโอเค แต่ถ้างั้น skill คือสวยมาก ดูดิ โอ้ skill สวยมาก งั้นเราอัพขั้นต่อไปเลย อัพขั้นต่อไปบวก damage เป็นหนึ่งหมื่นเป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแล้วก็โจมตีเร็วขึ้นเป็น สี่จุดห้า วิ แล้วแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น สิบเก้าจุดแปด อ่ะ แล้วก็อัพขั้นต่อไป อัพขั้นต่อไปก็บวก damage ลดลดเวลาการโจมตีแล้วก็เพิ่มระยะ อ่ะ เรามาที่ skill ต่อไปเป็น Shadow Strike และอัพขั้นต่อไปจะเปลี่ยน skill เป็น Shadow Strike damage เพิ่มเป็น สามหมื่นสองพัน โจมตีเป็น หก วิ แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีเป็น ยี่สิบสอง อ่ะ เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปเลยครับ โอ้โห เหมือนเหมือนว่าจะเป็น Atomic แบบย่อมๆไหมเออ แล้วแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ซิคาเกโนเป็นธาตุ True Damage ก็คือเป็นตัวไร้ธาตุไม่มีธาตุไม่ใช่ธาตุเวท ไม่ใช่ธาตุกายภาพด้วย ซึ่งสามารถไปได้ทุกด่านครับ แล้วก็อัพขั้นต่อไปบวก damage ลดเวลาการโจมตี แล้วก็บวกระยะ ขั้นต่อไปก็บวกการโจมตี ลดเวลาการโจมตี แล้วก็บวกระยะ อ่ะ เรามาถึง skill สุดท้ายของซิคาเกโนกันแล้ว คือ I am Atomic โห damage จาก สามหมื่นเก้าพัน เป็น หกหมื่นห้าพัน ระยะเวลาการโจมตีจาก ห้าจุดสอง วิเป็น เจ็ดจุดห้า แล้วก็จาก <coughs> ระยะการโจมตีจาก สองจุดสี่เก้า เป็น ยี่สิบหกจุดหก อ่า แล้วก็อัพขั้นนี้จะเป็น Full เอ โอ อี ด้วย โอ้โห damage แรงมาก โห แล้วดู skill ดู skill ของเขา โอ้โห เทพเปียวของเรานะครับผม อ่า โอเค แล้วก็อัพขั้นสุดท้าย โอ้ยอันนี้เป็นร่างตาแดงปูดอยู่เดี๋ยวผมจะเนี่ย แล้วอัพขั้นต่อละอัพขั้นสุดท้าย damage จะเป็น เจ็ดหมื่น ระยะการโจมตี เวลาการโจมตีจะเป็น หกจุดเจ็ด แล้วก็ระยะจะเป็น ยี่สิบแปดจุดสาม อ่า อันนี้คือ อันนี้คือ stat อัพเต็มของซิดคาเกโนหรือว่าชิคาเกโนของเรา อัพเต็ม buff Crusader damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เวลาการโจมตีอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ระยะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสาม เดี๋ยวเราจะมาดูร่าง เดี๋ยวเราจะมาดูร่าง Ultimate Power ดีกว่าว่าจะ damage เท่าไหร่นะครับผม อ่ะ ตอนนี้ติดไปที่เรียบร้อยแล้ว damage อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โคตรแรง damage คือแรงมาก โอ้โห อันนี้คือ stat stat ไม่ใช่ full triple S damage ก็อาจจะคลาดเคลื่อนของแต่ละคนนะเนาะ แต่ถ้าเป็น อันนี้คือเขาไม่ได้ทำเป็น full triple S ไว้ก็ damage ก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งซิดเป็นตัวที่ damage แรงมาก แล้วก็เป็นตัวไม่มีธาตุ โอ้โห สุดยอดมากครับผม ไป damage แรงมาก ตอนนี้ก็เป็นการจบรีวิวของตัวละครของซิคาเกโด buff Crusader หรือ buff ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากมาติดตาม live stream ผม ผม stream ทุกวันเวลา ห้าโมง งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบายครับ